That they took us somewhere. So what they say we're calling, falling out of line. They don't know the two of us are colorblind. Yeah. All I know is we're here. That they took us somewhere. So what they say we're falling, falling out of line. They don't know the two of us are colorblind.
โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้า KAWASAKI ZX สิบ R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  นะครับผม นี่ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแรกของแต่งคันนี้ดีกว่า คันนี้มันโคตรสุดสุดประเทศสุดโลกจริงๆ นี่ ชิวหน้าคาร์บอนนะครับผม นี่ชิวหน้าคาร์บอนนะ รู้สึกจะเป็น Magical นะครับผม พร้อมสติกเกอร์สายบันเทิงนะจากพี่ต้นสายบันเทิงนะครับผม นี่ เท่ๆนะครับผม แล้วก็ลายรถนี่ลาย limited โคตรๆเลย สวยเลยดูแบบเป็น racing replica นะ ดูแบบเป็นรถแข่งนะ เออ มันเท่นะผมนี่ดูเต็มๆแล้วมันเท่มาก แล้วก็จะเป็นอุดกระจกของโยชิมุระเป็นอุดกระจกคาร์บอน pure คาร์บอนนะผมดู pure คาร์บอนนะ แล้วรอบๆน่าจะเป็น ซี เอ็น ซี นะ แล้วก็ถัดมาเราจะเห็นบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับผม นี่เท่ๆเลยครับผม ของ เจ อาร์ Carbon นะครับผมนี่ไง แล้วก็ปั๊มล่างนะครับผม ปั๊มล่างก็เป็น Brembo ติดรถจากโรงงานมาเลยนะครับผม พร้อมโช้ค <laughs> นี่ดูโช้ค โอ้โห พี่แกแปะ Öhlins ซะงั้นเลย นี่เป็นโชว่านะ หมุดโชว่าอาแพง Öhlins อย่างเท่เลย แล้วก็ล้อเป็น Marchesini นะ นี่สวยๆแล้วผม ฟอร์ลูมินัมนะ แล้วก็ขึ้นมาตรงคอนโซลหน้านะ ตรงนี้โทษทีไม่ค่อยได้ล้างรถแต่ก็เงาอยู่นะ เป็นเขาเรียกว่าครอบ ครอบอะไรสักอย่างอะคาร์บอนนะ ก็เป็น pure คาร์บอนนะครับผม แล้วก็อันนี้ปั๊มเดิมนะ นี่ เป็นปั๊มเดิมเป็นโบจากศูนย์นะครับผม หนึบใช้ได้นะครับผม แล้วก็มีไล่น็อตนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็จะเป็นกันแผงคอนะครับผม เงิน pure คาร์บอนเหมือนกันนะ สวยๆเลย นี่แล้วก็เป็นกันสะบัดจาก วาย เอส เอส นะผม นี่ ว าย เอส ของเรา มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็ คลัตช์แต่งนะ เป็นคลัตช์ ซี อาร์ จี นะผม สวยๆเลยนะนี่เป็นไง คลัตช์ดำนะ ก้านดำ นี่ดูดู เอานิ้วเดียว นี่ดู นี่นิ้วก้อยยังได้อ่ะ ดูดิ โห สุดยอดอ่ะ นิ่มมาก นี่ก็เป็นครอบคาร์บอนอีก อีกจุดหนึ่งนะนี่ เป็น pure carbon แล้วก็อันนี้เป็นครอบเฟรมนะ เป็นครอบเฟรม pure carbon นะผม ยาวมาถึงนี่เลย แล้วก็เป็นครอบแข้งนะ นี่เป็นครอบแข้งคาร์บอนตรงนี้นะผม นี่เป็นครอบแข้งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเปท้ายแต่งนะ เป็นเปซิ่งนะ รู้สึกจะเป็นเปอลูมิเนียมนะผม เบามากแล้ว ดูซิ่งมันเป็นเปถักเห็นปะ เออ แล้วดูรอยเชื่อมดิ รอยเชื่อมนี่ จับจ้าบเลย โอ้โห เท่อะ อันนี้ก็เป็นรูน็อตเอาไว้ใส่ ยึดพักเท้านะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกียร์นะ เป็นเกียร์แต่งนะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนี่เป็นกากคาร์บอนนะผม นี่ก็ท่อ Austin Racing นะ เท่มาก คันนี้ โอ้โห ซุ้มเสียงดุดันเร้าใจเหลือเกิน พร้อมกับคอประมาณสามนิ้วกว่าๆได้นะ คอบอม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  คอบึ้มเลยเบิ่มเริ่มเลย เท่อะ อกคาร์บอนนะ อกคาร์บอนนะผม นี่เป็นไง ลาย Racing Replica แบบซิ่งซิ่งมากเลยอะ เออ นี่ แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ ไง แล้วก็เป็นครอบสวิงอาร์มคาร์บอนนะครับผม เป็น pure carbon เลยนะครับผม เท่เลยอะ พร้อมหางปลาตั้งโซ่นะครับผม ของ Kawasaki ตรงรุ่นนะ สีแดงจ๋าเลย แล้วก็เป็น Spool นะครับผม เป็น Spool ของ อะไรอะ Superbike อะ น่าจะ World Sup โอ้โห World Sup เลยเหรอ เท่แม่งเท่ว่ะ อันนี้เป็น Undertail ใช่ป่ะ เออ Undertail คาร์บอน เฮดเค Undertail คาร์บอนนะครับผม ดูดิ เงาแวบ ไฟท้าย เอ็ม ดี แต่ง พร้อมกับครอบเบาะ ไม่ใช่ครอบเบาะดิเขาเรียกครอบท้าย คาร์บอน แล้วตรงนี้เป็นตูดมด ตูดมดคาร์บอนนะ เออ สวยๆเลย เงาแวบ บังโคลนหลังคาร์บอนพร้อมกับ ไม่มีบังโซ่เว้ย เออ น่าจะถอดออกเว้ย โซ่ก็เดิมๆนะ นี่ แต่ชอบอะ ตัวเนี้ย สวยสวยเหลือเกิน เนี่ยเท่ เท่จัดจัด โดยรวมคือสวยนะผมคือสวยเลยนะ เนี่ยเป็นไง ก็ตามคำเรียกร้องนะ หลายคนถามแบบ เออพี่มี แซด เอ็กซ์ สิบ ไหม อยากดูเพิ่มอีกคันนึง เออแบบ คลิปที่แล้วก็จะเป็น แซด เอ็กซ์ สิบ อีกคันนึงเป็น full carbon นะ เป็นคาร์บอนทั้ง fairing ทั้งหมดเลยนะอันนี้แล้วก็ มาออกแนว racing หน่อยออกแนวสนามนะ ก็ตามคำเรียกร้องนะ ก็ทำให้ดูแล้วนะ แล้วตรงนี้ลืมไปจะเป็นกาดหม้อน้ำของ แซด เอ็กซ์ สิบ ตรงรุ่นนะ ยังไม่ได้ล้างเลย รถนี่คือยังไม่ได้ล้างเลยคือ ถ่ายก่อนเลยถ่ายก่อนล้างเขามีแต่ล้างก่อนถ่ายนี่ถ่ายก่อนล้างนะสุดยอดนะ เออ แล้วเบาะ น่าจะเป็นเบาะเดิมนะ ปาดลงนิดนึง นะ เพื่อความเป็นแบบ racing นี่รถเรานี่ โอ้โห คาร์บอนทั้งนั้นเลย แข่งกันคาร์บอนคาร์บอนมีแต่คาร์บอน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  มันเท่นะ ดูมีความสวยดูมีเสน่ห์ของมันเองนะครับผม แล้วก็เป็นครอบถังคาร์บอนนะ ครอบถังคาร์บอนสวยๆนะครับผม มีรอยขี้นกขี้อะไรอย่างขี้จิ้งจก แล้วก็เป็น นี่ กันรอยฝาถัง เท่ปะ โช้คมันจะเป็นสแพงโชว่านะ ปรับ ปรับ preload ตรงนี้นะ เออ ปรับ preload ตรงนี้ นี่พร้อมกับยางเป็นของ อะไร คอนติ คอนติเนนตัลใช่ไหม คอนติเนนตัลเป็น slick นะผม เป็นตัวรุ่น Conti Track Medium นะ นี่ ถ้าอ่านกลับหลัง โอ้โห แม่ง ยางใหม่อ่ะท่านผู้ชม ดูดิ ยางแม่งใหม่ยิบหายอ่ะ ยางเพิ่งเปลี่ยนอ่ะ เซ็นเซอร์ตรงนี้ยังอยู่เลยไอ้ รอยยางตรงเนี้ย เออ ดูดิ ใหม่กิ๊บกิ๊บเลย ตัวนี้รู้สึกจะเป็นสองร้อยห้าห้านะ ห้าห้าห้าเลยขำเลยอ่ะ เป็นสองร้อยทับห้าห้านะ เป็น
Two thousand years later.
มาต่อกันดีกว่านะผมก็ นี่ตรงนี้เป็นครอบสวิงอาร์มเป็น pure carbon นะ แบบบางมากนี่จะเห็นตรงนี้นะ โคตรบางอ่ะ ก็เมื่อกี้แบตหมดก็ขออภัยนะ แบตกล้องหมดพอดีเลยโหอัดนานเกิน <laughs> ไม่ได้ดูแบตเลย ตรงนี้ก็เจาะ undertail ลึกๆเลยก็เป็น pure carbon แต่ถามว่าถ้ามีแล้วก็ต้องแบบ หาฟิล์ม wrap เนาะ ไม่งั้นหินดีดใส่หมดอะ แต่ผมว่ามันดูสวยนะ แซด เอ็กซ์ สิบ ท่อแบบเสียงเร้าใจมากอะดูดิ เนี่ยเสียงอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยฟังฟังชัดๆนะ เดี๋ยวฟังเสียงรอบตัดนะ ดูดู อันนี้เสียงเบิ้ลนะ ดูรอบตัดนะ <laughs> ขำๆขำๆนะ นี่ โอ้โห เท่ๆเลยครับผม โอ้โห ครอบอาร์มแม่ง เงางามวับแวบ พร้อมล้อมาเชซินี่เรซิ่งนะ ยางก็เราพูดถึงไปแล้วก็เป็น slick สองร้อยห้าสิบห้า เป็น Conti Track Medium นะผมก็เนื้อยางด้วยความนุ่มมาก ดูจิกไปนิดเดียวนะ นี่ขึ้นลอยเลย อ่ะ จิกเบาๆเนี่ยจิกไม่ได้เก่งเลยขึ้นเห็นนะ เออ แล้วก็ ครอบเฟรมนะนี่ พวกครอบเฟรมต่างๆ นี่ Kawasaki Made in Japan เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะ เท่อะผมชอบอะมันแบบ ดูหรูมีสไตล์ด้วยความ racing นะ ด้วย โอ้โห เป็นลายรถเป็นแบบ เยอะอะ นี่ อันนี้ก็ซิ่งไม่แพ้กันนะ คันนี้ซิ่งไม่แพ้กันนะเนี่ย เออ ติดตามไว้เยอะ ใครเจออย่ามาทำอะไรนะ เออ นี่ก็ยางหน้าก็ slick เหมือนกันนะ สวยๆเลยนะ นี่ Monster Energy โอ้โห เท่ระเบิดเถิดเทิง โอ้โห คันนี้บอกเลย ลั่น เสียงมันจะพอๆกับคันคาร์บอนคลิปที่แล้วนะ เออ เพราะ เอ อาร์ ทรงเดียวกันเลย ตัวเดียวกันเลย แล้วบางคนตัวนี้โคตรซิ่งดูดิ มีแบบ ลมโฟอ่ะ พอลมเข้านี่ใช่ปะ มันจะออกตรงเนี้ย ฟึบ ออกไปเลย เออ แล้วครอบแข้งฝั่งซ้ายก็เป็นเพียวคาร์บอนเหมือนกันนะ แต่มันด้วยความร้อนด้วยอายุการใช้งานด้วยรถที่มันอยู่มาสักพักแล้วมันก็จะเหลืองๆหน่อยนะ เออ ตามอายุการใช้งานนะครับผม แล้วก็จะเป็นลืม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 นี่ บังสเตอร์หน้าเป็นคาร์บอน เพียวคาร์บอนนะครับผม โอเค แล้วก็จะเป็น หางปลาตั้งโซ่ครอบตัว wing arm คาร์บอนเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ก็ เออ เป็นฝั่งเบรก เท่อะ เออ หาที่ไหนไม่ได้เนี่ยคันเนี้ย คันเดียวในโลก คันเดียวในจักรวาล คันเดียวในกาแล็กซี่นะ กาแล็กซี่ทางช้างเผือก โม้อีกอะ นี่เป็นไง นี่ดูความบางอยู่ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูความบาง มันบางปะ เนี่ย แค่เนี้ย มาไงเนี่ย อย่างกับคาร์บอน อาร์ วัน เอ็ม กระปุกปั๊มเดิมนี่บันเริ่มเลย โอ้โห กระปุกเดิม นี่ตูดมดคาร์บอนนะ คันนี้สวยๆงามๆ สวยใสไร้สิว เนี่ย นี่ Winter Test น้ำมันเครื่อง เอล เอ จี วี Made in Italy นะ โอ้โห คาร์บอนส่งตรงจากอิตาลี เป็นไง อุ๊ย ดังดังจัดดังจัดเดี๋ยวเจ้าของออกมาเดี๋ยวเล่นเกมนะ โอเคครับก็ประมาณนี้กับเจ้า KAWASAKI ZX สิบ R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  Double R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  นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมก็วันนี้ ผมกับเจ้า แซด เอ็กซ์ สิบ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ